สวัสดีครับ มาพบกับช่องNa Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขการเข้าโหมด Recovery Mode นะครับผม อันนี้ถ้าเราแบบไปเผลอไปกดหรือว่ามันเข้าเองโดยการที่เราเปิดเครื่องปิดเครื่อง เราปิดเครื่องเปิดเครื่องแล้วมือเรานะครับ ไปกดสวิตช์ปุ่ม Volume Up นะครับ ปุ่มมันค้าง มันจะทำให้เข้าหน้าโหมดนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ จากที่ผมบอกไปนะครับ บางทีเราเปิดเครื่องปิดเครื่อง มันก็อาจจะมีอะไรนะครับ พวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยครับ เข้าไปอุดตรง Volume Up นะครับ หรือเสียงขึ้นนะครับ มันจะทำให้เข้าสู่โหมด Recovery Mode นะครับผม หรือว่าจะเป็นเคสที่เราใส่ก็ได้นะครับ ปุ่มมันอาจจะไปกดหรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของท่านนะครับ เข้ามาสู่โหมดนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ มันจะมี 3 ภาษานะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาจีนอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เราเข้าโหมด ให้เราเข้าภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แตะคำว่า power off นะครับ เพื่อจะทำการปิดเครื่องนะครับ พอเข้าสู่ power off เสร็จแล้วนะครับ เขาจะถามอีกทีหนึ่งนะครับว่าปิดเครื่องไหมอะไรนี้ครับ เราก็ตอบว่า yes นะครับ พอเครื่องดับเสร็จนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องใหม่นะครับผม แล้วก็รอให้เครื่องบูตแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าสู่หน้าตาปกติแล้วนะครับผม ในการทำอย่างนี้นะครับ ข้อมูลจะไม่หายนะครับ ถ้าทำตามคลิปที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้าเราไปกดอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวมันจะงงนะครับผม แล้วก็จะแก้ไขยากนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันอาจจะก่อนที่เราปิดเครื่องนะครับ ถ้ามันเข้าสู่โหมดนี้เราก็ต้องลองถอดเคสออกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่ามันติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ถึงเข้าสู่โหมด Recovery Mode นะครับผม วิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ